สวัสดีครับ David เดฟครับ วันนี้จะมาขยายความเกี่ยวกับคำว่า happiness กับคำว่า peace happiness ก็คือความสุข ความสุขก็คือการได้มาซึ่ง สิ่งที่มาจากภายนอก เช่นดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งไปเที่ยว ได้กินอาหารดีๆ หรือว่าได้นั่งสังสรรค์กับเพื่อน นี่เป็นความสุขที่ได้มาจากภายนอกเป็น happiness แต่ คำว่า peace หรือว่าสันติสุข ไม่ใช่ครับ มันก่อเกิดขึ้นมาจากภายใน ซึ่งไม่สามารถหาได้ จากภายนอก สันติสุข peace จะต้องมาจากข้างในลึกๆ ซึ่งซึ่งดำรงอยู่ตลอดเวลา ไม่เสื่อมสูญไป เพราะฉะนั้น อย่าแสวงหา happiness แต่ให้แสวงหาคำว่า peace ครับ แล้วท่านจะมีความสุขอย่างมากมาย จากข้างในสันติสุขที่ไม่สามารถ ใครแย่งชิงไปได้ครับ